มาพร้อมแคปนะผิดถูกยังไงก็อย่าว่ากันขอให้ปังเหอะ เพราะแบบไม่รู้จะแบบวิเคราะห์ยังไงแล้วว่าจริงๆเจ๊อะก็คือแบบ แบบว่ามีแบบว่าสูตรของเราอ่ะก็แบบบางทีชอบอะไรก็หยิบอันนั้นมานะคะแต่แบบว่าเอาตรงว่าเราอ่ะยังจับทางไม่ถูกเลยหลังจากแบบ ออกอะไรก็ไม่รู้แบบ2งวดนะคะสักที่มัน32 63แล้วก็อะไรอ่ะ687 36คือ36มาซ้ำ <coughs> เราก็แบบเฮ้ยมันต้องไปทางไหนวะ เราก็ใช้สูตรเดิมแต่วันนี้เปลี่ยนสูตรนะก็ลองตามก็แบบชอบก็ตามไม่ชอบไปผ่านนะคะทุกคน ซื้อลอตเตอรี่นะ โอเคโอเคโอเคจ้า เดี๋ยวจะให้แคปใบเขียวก่อน ใบเขียวนะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าเฮงเฮง <coughs> ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าเฮงเฮงจ้าเฮงเฮงเด้อจ้า รู้สึกว่าโอเคดูแล้วสวยมากๆครับขอบคุณค่ะลุงต้อมป้าลีนขอบคุณนะจ้าสำหรับคำชมจ้า ขอบคุณสำหรับคำชมจ้า อันนี้ใบเขียวนะ คุณน่ารักไหมฉันน่ารักมากฉันรู้ตัวเองดีว่าฉันน่ารักมาก ขอให้เฮงๆเช่นกันนะคะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าเฮงๆเด้อโอเคใบเขียวนะนี่ใบเขียวนะ
ตำไทย2พฤษภานะครับ อะไรก็ได้ที่มี6นะครับนะยกตัวอย่างเด้อ61 68 67นะครับ นะหรือว่าเอาง่ายๆเลยนะครับนะอะไรก็ได้ที่มี6นะติด6ไว้ก่อน ตำไทย2พฤษภานะครับ อะไรก็ได้ที่มี6นะครับนะยกตัวอย่างเด้อ61 68 67นะครับ นะหรือว่าเอาง่ายๆเลยนะครับนะอะไรก็ได้ที่มี6นะติด6ไว้ก่อน